ครับท่านผู้ชม อีกครั้งหนึ่งครับที่มาหาปู่เจ๊กหรือว่าอากงนี่แหละครับ เป็นช่วงกลางคืนครับผม เพราะว่าพ่อเทืองเองก็ได้ติดตามปู่เพื่อจะมาขอโชคขอลาภกับอากงเป็นหวยสองตัวล่างครับท่านผู้ชม เพราะว่าอากงบอกแล้วว่าวันที่ 23 ค่อยมาเอาสองตัวล่างนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้พ่อเทืองก็ได้ถือโอกาสเดินทางมาครับผม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปหาปู่อยู่ในทั้งศาล ศาลอากงหรือว่าศาลปู่เจ๊กเลยครับท่านผู้ชม ไปครับท่านผู้ชม ไปติดตามนำกันเลยว่ามื้อนี้อากงหรือว่าปู่เจ๊กจะให้สองตัวล่างเป็นตัวใดแน่ครับผม เดี๋ยวเจอกันอยู่ที่ศาลอากงหรือว่าปู่เจ๊กเลยครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เดินทางมากับสตาร์ด้า channel นะครับท่านผู้ชม เดินอยู่ข้างหน้าพ่อเทืองนี้คือสตาร์ด้า channel
ไปเลยเด้
ไปทั้งสองเสียง
ใช่ของพ่อ
มันบ่มี มันบ่มีเลย บ่มี
รุ่นจะไปเอาออกมา บ่ดอก นี่
ครับ เอาขึ้นตัว
แล้วตัวใด
อันเก่าบ่ออกเด้อครับ อันเก่าเพิ่นบ่ให้เอาออกก็ไว้หั่นน่ะเพิ่นว่า ครับ อันเก่าบ่ต้องเอาออก นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉา
เชิญ ขออัญเชิญประทับร่าง ขออาราธนานิมนต์ นิมนต์ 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 โอมบรมครูพ่อปู่ใหญ่พ่อปู่เจ๊ก ขออาราธนา ขออัญเชิญ ขออัญเชิญ ขออัญเชิญประทับร่าง ขออัญเชิญ ขออัญเชิญ ขออาราธนานิมนต์ นิมนต์ นิมนต์ โอมบรมครูพ่อปู่ใหญ่พ่อปู่เจ๊ก ขออาราธนานิมนต์ ขออัญเชิญ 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 ขอราธนานิมนต์เด้ออุมรมคู่พ่อปู่ใหญ่พ่อปู่เจขอราธนานิมนต์นิมนต์ประทับร่างขอราชขออัญเชิญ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 ประทับร่างขออัญเชิญขอราธนานิมนต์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 
หรือให้ทุกวัวไป มันก็ถูกแล้วตัว ว่าลือจะมาขออะไรอีก
ปู่นัดลูกนัดหลานเด้ว่ามาวันที่23เด้อ
พระสงฆ์
ครับ
เงินได้เท่าไรล่ะ
ประมาณ50,000ครับ 60,000
ทำไมได้น้อยจัง ได้ละเจ้าของที่มาไหม
มาครับ มาทั้งสองคนครับ
ทำไมเริ่มไม่ทำบุญให้หลาน หรือเป็นอะไร
จะทำบุญวัน เนี่ย28 29 30ตักบาตรที่บ้านครับผมเลี้ยงผู้สูงอายุ
รู้ไหมว่าหลานเขาวิญญาณเขาเล่ร่อนอยู่นี่ เขายังไม่ได้คุกได้เกิดเข้าใจไหม
ครับผม
มักโฆษณาเว้ยนะพวกเรือที่ชอบโฆษณา เอาโทนมา วันนี้ที่ว่าจะมาอะไร ประสงค์ ไม่ได้ยินเสียงพ่อปู่จงเลย
ไม่ได้ยินครับผมวันนี้ผม ปิด ผม <laughs> ก็ปู่ด่าผมก็เลยไม่ ฟัง
พวกคนดังเขาอยู่นี่แหละ เขาภาวนาอยู่ อย่าเสียงดัง เข้าใจไหม
ครับ
พวกลือเข้าใจไหม
เข้าใจอยู่จ้า
เขามาแล้วเสียงโวกเวก
มัน ปูสาดไปกระถือตอแน่ก็มดกัดแน่ยังแน่คุยกันไปกับ มันสารพัดอย่างหลายคน
เขามานี่ก็คนทางเขาเยอะ
ครับผม
เป็นเมืองของคนทางเขา
ครับ
วังนี้เห็นแก่ เจ้าของที่นะ
ครับ
เลขก็ให้ไปแล้วตัว ให้ทั้งสามตัวนู่นเอาอะไรอีก
บอกว่าทีละแม่เที่ยง
ยังสองตัวเด้อปู่
ปู่นัดมาวันที่23เอาสองตัวปู่ว่า
เพิ่นสิมาขอล่างอีกบ่ครับ
ผมบ่ได้อยู่
ว่าสิมาบอกล่างอีกมาขอล่างอีกกันว่าได้โต บนแล้วก็อยากได้ล่างอีกว่าซั่น ก็เลยปู่นัดมาเพิ่นก็เลยมาตามปู่นัด
ไม่ได้ดังใจอยู่ที่จะเบาอีก ไม่ได้ดังใจเลย ไม่ได้ดังใจหรือสื่อเสียงดังมาก ไม่ชอบก็ใช่ไหม พวกหรือ พูดมาดิถามมาถามอ้วมาดิ นั่งนิ่งอยู่
อ้าวใครอยากถามก็ถามเลยเพิ่น
ถามไปเลย
ถามแต่ละคน
อย่านิ่งดัง ถาม โมโหแล้วมันนี่
โปรด
นะ
ลูกหลานแหน่ปู่ผมบ่ได้อยู่มื้อนั้น มีแต่แม่บ้าน
มาตามปู่นัดละปู่ปู่นัดลูกหลานมันที่23จะมาเหล็กลางปู่ว่า
ครับ
พวกลือคิดจะสนุกมากกว่าละมั้ง นะ ไม่คิดถึงพ่อปู่บ้าง
บ่แม่นครับผม อากงนัดให้มาวันที่23ลูกหลานก็เลยมาครับผม
ตกลงนะ โด่งด่ามาเท่าไรแล้วเข้าใจไหม โด่งด่ามาเท่าไรแล้ว ที่ไปประสงค์มือวางในวังพระโด่งด่า โด่งด่าอีก โด่งองค์ท้าวเวสสุวรรณโนดาอีก โทกทางบอกหวยมนุษย์ ไม่ยากเราก็ดีใจอยู่หรอก นะ เทือง
ครับผม
ถามนี่ถามมามีอะไรก็รีบถามมา
โปรดลูกหลาน
มาทำเหล็กลางแล้วปู่ก็บอกเลย
ได้ยินว่าอากงว่าจะให้ลูกให้หลานมาเอาสองตัวล่างวันที่23ลูกหลานก็เลยพากันมาครับผม
ซื้อเอา64นั่นแหละ
สาธุ
สา
สาธุ
สา
สาธุ
สาธุ
พอใจหรือยัง ไม่พอใจแล้วก็หาเอง
ครับท่านผู้ชมเป็นอันว่าปู่เจ๊กก็ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมอย่างที่อากงเพิ่นได้บอกแล้วครับท่านผู้ชมเลขล่างก็ได้ สมดังมุ่งหมายครับผมก็คือ46นะครับท่านผู้ชม64บ่64ครับท่านผู้ชม64แต่ว่าก็คิดว่าคันท่านใดซื้อ64ก็ต้องซื้อ46คือเก่านะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมล่าง64ข้างบน840หรือว่า อากงบอกว่าเป็น048ครับผม048หรือว่า840นี่แหละครับท่านผู้ชม ก็อยู่ใน3ตัว เหมือนเดิมครับผม ครับผมสุดท้ายนี่ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องสตาร์ดา channel ในเด้อครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อเทืองได้เดินทางไปหาคลิปดีๆอีกครั้งต่อไปมาให้ท่านผู้ชมครับผม คลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน จงประสบแต่ความโชคดีนะครับเป็นเศรษฐีต้อนรับปีใหม่กันทุกๆคนนะครับทุกๆครอบครัว โชคดีอย่าเจ็บอย่าจนเฮงๆรวยๆกันสุขทุกคนครับ ไปละครับผม
บ่ได้ลืมบ่ได้ถามว่าเดี๋ยวไฟนั่นบ่
นี่ครับท่านผู้ชมจะเป็นรูปอากง
บ่ไฟ
โอ้ลืม แล้วครับ
เฮาเห็นหมู่ใดมันงามเฮาก็ประดับให้เพิ่นโลด
สุสานอาแปะอากง
บ่ต้องถามเพิ่นดนดอกเมื่อย ให้เขาเจ้าที่กูสิถามอยู่เป็นมื้อ เอาบางที ลอง
นั่นครับ ใส่เสื้อสีเขียวนั่นคือ อาแปะอากงกับย่าครับผมปู่ย่า